นี่คือขนมดอกบัวใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือ
มีพันค่ะ
หมี่พันจ้า นี่ที่เราสงสัยกัน นี่ไง
เค็มค่ะ
ลอดช่องเค็ม
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นเนื้อลอดช่องใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ โอ้ เขาเรียกว่าจักรจันทร์ ไป อันนี้คือภาพจินจกไหม
นึกว่าทำไม
นี่คือถนนคนเดิน เมืองลับแล
เดี๋ยวอีกสิบนาทีจะมีไฮไลท์ให้ฟังเด้อ
<laughs> อันนี้คือขนมดอกบัวใช่ไหมครับ
ค่ะฝักแงมแงมได้
อ๋อ มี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 วันไหนบ้างครับที่เนี่ย อ๋อเสาร์อาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย
เดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละครั้ง
ค่ะ
อันนี้คือ
มีพันค่ะ
มีพันจ้า
ค่ะมีพันเมืองลับแลนะคะ
มีพันเมืองลับแล
อันนี้คือข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดอ่ะถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ใส่กล้วยห้าบาท
ครับ
ค่ะ นี่คือมีพันค่ะ
อันนี้ที่เราสงสัยกัน นี่ไง
เค็มค่ะ
ลอดช่องเค็ม
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นเนื้อลอดช่องใช่ไหมครับ
ค่ะนี่เนื้อช่องนะคะ
อ๋อ ช่องเค็มอันนี้เป็นผงอะไรครับแม่
อ้าวปลาย่างค่ะ
อ๋อปลาย่าง
ค่ะ
อ๋อจะมีปลาย่างมีพริก
ใส่ปลาย่าง
มีหอมมะนาวเนาะน้ำปลา
จ้า
อ๋อ
อย่างนั้นแหละ
ใครยังไม่เคยชิมนะครับมาโดนกันได้ ลอดช่องเค็ม ก็จะมีชาวบ้านเอาของเกี่ยวกับการเกษตรที่ตัวเองทำนะครับมาขาย หลงหลิน มาจับนะ <laughs> เพราะว่ามันยังเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเมืองเก่าอยู่เมืองลับแล ยังไม่มีความเจริญ จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าเป็น เป็นเหมือนเมืองน่านอะ น่านยังไงลับแลก็อย่างนั้นคล้ายๆกัน บ้านเมืองก็ยังแบบว่ามีวิถีชุมชน ที่พึ่งพาอาศัยกัน นี่ก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ย ขายชามกี่บาทป้า ยี่สิบบาทโอ้โหก๋วยเตี๋ยวทุกวันนี้หายากมากยี่สิบบาท ขนมถ้วย
อ่า
ยี่สิบบาทนะครับ ไส้กรอกวุ้นเส้น นี่ไงที่เราตามหากัน อันนี้คือ ข้าวแคบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ้าวโอเค
นี่ข้าวแคบ
<laughs> อันนี้คือข้าวแคบนะครับ
อันนี้นางเล็ดค่ะ
อ๋อ อันนี้เล่นมุกเล่นมุกนิดนึง
ค่ะ
<laughs>
เอาแพ็คหนึ่งค่ะแพ็ค
ถุงเท่าไหร่ครับป้า
นี่เหรอคะ
อ่าข้าวแคบครับ
แพ็คละสิบบาทห้าแพ็คแถมแพ็คหนึ่งไม่แพงค่ะ
โอ้ ครับ
ใหม่
ใช้ก็สิบบาท มันจะมีคนงอแงคนหนึ่งนะครับเนี่ย ดูดิ ดูหน้าดิ หน้าเด็กงอแงดิ อืมน่ะน่ะดูหน้าเด็กงอแงดิ <laughs> นี่น้องเคยเห็นไหมเนี่ย เคยเห็นหรือเปล่า เขาเรียกว่าจักรจั่นอ๋อ
เอาเหรอลูก
เอาเหรอเนี่ยเลือกเลือกดูก่อนจะเอาอะไรบ้างเนี่ยมันมีหลายอย่าง
อย่างอย่างนี้ก็เด็กน้อยไม่อันตราย
เอออันเนี้ยอันเนี้ยเล่นได้
อย่างเงี้ยไม่อันตรายค่ะเด็กน้อยเนี่ย เนี่ยค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อตัวอย่างตัวอย่างอ่าเห็นไหม
เอาไหม
แน่เอาไหมคะ
เอาไหนเอาไหน
เอาอันไหน เอากังหันเหรออ่าเขาดูกังหันดิ
เอาจักรจั่น
เอาจักรจั่น
เพราะพี่เพราะพี่ปั่นให้เขาดูเมื่อกี้
น้องน้องต้องถือตรงนี้อ่ะหมุน
อ่า
หมุน
เอาแล้วเอาแล้วเล่นไม่เป็นไม่ซื้อให้แล้วเล่นไม่เป็นอ่ะ
เอาหมุน ไม่ยอม
<laughs>
ได้แล้วจะต้องเอาเอาให้ได้ อ่าอ่าแม่ให้อันหนึ่งให้อันหนึ่ง
อ่าป่าป่าไปฝึกเล่นที่บ้านนะคะ ยี่สิบบาทเออเท่าไหร่สิบห้าบาทโอ้ไม่แพงด้วย เหล็กน้ำพีลือเรื่อง เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่ มีวิธีการด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร นวดเหรอ อ๋อ นี่เขาจะลดน้ำดำหัวคนแก่ ในวัน <laughs> อ๋อ อ๋อกำลังต้มน้ำสมุนไพรอยู่แช่เท้าเหรอครับ
ค่ะ ค่ะแช่เท้าค่ะ
น้ำอุ่น
เอ่อน้ำเป็นน้ำสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
สมุนไพรต้องเป็นสิบสิบชนิดนะ
อืมอ๋อครับครับเดี๋ยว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 วนมา
เดี๋ยววกมา
เดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมาครับ
ค่ะ
เราถ่ายแผ่นใหม่ก่อน อันนี้คืออะไรครับ
เก็บว่าวค่ะ
เก็บว่าวกับหูช้างกันเดียวกันไหม
เอ่อแล้วแต่จะเรียกเลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่จะเรียกก็เป็นอันเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
จะเป็นถ้า
เอาจากแผ่นแผ่นเล็กๆอย่างนี้เนาะ
ค่ะ คนก็จะเรียกข้าวคั่ว
อ่ะเดี๋ยวเรา อ๋ออ่ะเรา
แต่นี่จะเรียกข้าวเกรียบว่าว
เราเราถ่ายแผ่นใหม่ ชมวิธีการย่างข้าวเกรียบว่าวนะครับ อ่าจากแผ่นเล็ก
รหัสอะไรนะ รหัสอะไรนะ
ๆแผ่นหนึ่งย่างประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณสองนาที
อ๋อ
สองนาทีกว่าๆ
ทำมาจาก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ๋อ
ข้าวเหนียวแล้วก็จะมีน้ำอ้อน้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บ
อ๋อ โอ้แผ่นใหญ่มาก
สองเจ็ด ศูนย์แปด
โอ้ย่างมาจะได้แผ่นใหญ่อย่างนี้ครับนี่ นี่
นอนบ้านเองได้ไหมสิบคน
มีเต็นท์มากันไหมถามที่มีมุ้งมีเต็นท์ไหม มีเครื่องนอนมาไหมถาม
โอ้โห จากแผ่นบางๆเล็กๆกลายเป็นแผ่นหนาๆพองๆขายแผ่นเท่าไหร่ครับ
เป็นถุงค่ะ
แผ่นละสิบห้าบาทค่ะ
อ๋อเขาเรียกถนนวันวานไม่ใช่ถนนคนเดิน ไป แล้วก็กลับแล้วเมืองลับแล บายบายเมืองลับแลเร็ว
ได้แล้วบ๊ายบายก่อน
บายบายเมืองลับแลบายบาย
ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเลขาธิการ
บายบายค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ให้ได้รับรางวัล
จุ๊บจุ๊บ
การบริหาร
กดไลค์กดแชร์กับสับไครนะคะบ๊ายบาย